สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ เมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วนะครับมิสเตอร์ชล ได้มาทำคลิปคลิปหนึ่งครับเรียกว่าการผสมพันธุ์กล้วยไม้ ตระกูลหวายนะครับซึ่งมิสเตอร์ชลก็ได้เอากล้วยไม้ต้นนี้นะครับมาทำการผสมพันธุ์โดยผสมพันธุ์ ตัวมันเอง เรียกว่า self นะครับแล้วก็มีการผสมพันธุ์ ข้ามต้นในตระกูลเดนโดเบียมหรือว่าหวายเนี่ยเอาโดยเอาหวายชนิดอื่นมาผสมกับหวายหูบิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมิสเตอร์ชลจะมาดูผลว่าเราจะได้ฝักหรือเปล่า ก็เรียกว่ารับปากแฟนๆไว้ว่าจะมาอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า เราจะได้ในสิ่งที่เราหวังไหมนะครับ ไปดูกันเลยครับหวายต้นนี้ก็คือหวายที่เรา นำมาเป็นเจ้าสาวนะครับแล้วก็เรียกว่าหาเจ้าบ่าวให้ เจ้าบ่าวที่เราผสมกันวันนั้นเนี่ยก็คือ ต้นนี้ครับเป็นเจ้าบ่าวของเขาในวันนั้น เรียกว่าเราทำพิธีการสแวักแจ็คกันเรียบร้อยนะครับผ่านไป เรียกว่าประมาณ สามสี่ วันแหละวันนี้เราจะมาตามผลกันดูเลยครับว่าเราจะได้หรือเปล่า นี่ครับ โอ้ได้หนึ่งฝักครับ ดูกันให้ชัดๆครับ อ่าเห็นไหมครับนี่เขา เริ่มที่จะเป็นฝักแล้วเห็นไหมครับ บริเวณ ก้านดอกของเขานะครับ รู้สึกเหมือนกับว่ามันเริ่มบวมพองนะครับแต่ที่สำคัญครับ เราดูครับ มันดูเหมือนว่ามันจะได้แค่ฝักเดียวแหละครับเพราะว่าที่เหลือนะครับนี่ครับ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะครับเราเห็นเห็นนะฮะก็คือเรา เอาเซลล์ตัวเองนะครับนี่คือหนึ่งฝักนะครับที่เราเซลล์ตัวเองนี่ครับตัวเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันไม่พองครับบริเวณเอ่อนี่มันไม่พองเห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้ครับคือไม่ได้ฝักอ่ะมันจะเริ่มเริ่มเหี่ยวแล้วมันก็ร่วงแต่อีนี่ฮะ เอ่อเจ้าดอกนี้ครับก็ยังลูกผีลูกคนอยู่แต่ก็โอกาสได้ลุ้นยากครับ เพราะว่า แต่ก็ยังเขียวอยู่นะครับก็ลุ้นต่อครับ แต่ที่สำคัญก็ดอกที่สามเหี่ยวเหมือนกันครับดังนั้นเนี่ยต้นนี้นะถ้าให้ผมเดานะ คือถ้าเอาตัวเองไปผสมกับตัวเองเนี่ยเขาจะไม่รับ มันมีหลายแบบครับนี่คือการเรียกว่าเราต้องทำใจไว้ในเวลาที่เราผสมพันธุ์กล้วยไม้เนี่ยนะครับ มันอาจจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้นี่คือตัวเขาเองนะเห็นดอกกันสวยสวยมากผมอยากได้ต้นอยู่นะถ้าผสมตัวเขาเองเนี่ยดอกก็จะออกมาเป็นทำนองนี้แหละครับแต่ประเด็นก็คือว่า เราไม่ได้ครับ ก็ไม่ท้อถอยครับ เดี๋ยววันนี้เราเราพอได้ทราบข้อมูลแล้วว่าไม้ต้นนี้ ถ้าเกสรของตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่รับ นะครับ มันเป็นไปได้ทุกอย่างแหละครับเรียกว่าถ้าไม่ลองไม่รู้แต่ที่เขารับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันติดกับอะไร นะครับ นี่ครับ คู่ผสมของเขาคือ หวายแคะ สายเลือดหวายแคะนะฮะ นี่ครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเราผสมไว้ แต่ว่ามันได้แค่ฝักเดียว ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ เรียกว่าลองเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เปลี่ยนสามีภรรยากันดูสิเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองผสมเพิ่มเติมถ้าเราสังเกตดีๆครับตรงนี้ครับรอยก้านดอกที่เขาล่วงหลุดไป ปรากฏว่าไปค้นเจอป้ายหล่นอยู่นะครับก็คือผสมกับเจ้าหวายม่วงตัวนี้ครับ นี่เลยครับที่เราทำการผสมไว้ นี่ครับตัวนี้ปรากฏว่าไม่ได้ฝักเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเรียกว่าเรา ทำกันจริงๆเลยให้เห็นเลยนะครับเพราะว่าบางท่านถามว่าเอ๊ะ เวลาเราผสมพันธุ์เนี่ย มันจะได้ ทุกฝักไหมไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้บางต้นเนี่ยนะครับเอาอะไรมาใส่เขาเนี่ยเขารับหมดก็มี บางต้นนี่ไม่ ว่าจะเอาอะไรมาใส่ครับเขาไม่เอาทั้งหมดเขาเรียกว่าไม้มันเป็นหมันในที่เขาพูดกันนะครับโดยมากเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น คือฉันไม่รู้แหละ ไม่ว่าฉันไม่หือไม่อือเป็นสามีฉันก็ไม่เอา เป็นภรรยาฉันก็ไม่เอาทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่หือไม่อือไม่ได้ฝักเลย แม้แต่ตัวเองเอามาเซลตัวเองก็ยังไม่ได้ฝัก ก็เป็นไปได้ครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับก็รอว่าฝักเขา ครบอายุเมื่อไรก็ตัดไปลุ้นกันหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรก็เรียกว่าอืมน่าลุ้นสนุกดีเหมือนกัน เรามี เจ้าสาวตัวใหม่มานะครับเป็นหวายแคระต้นเล็กๆเล็กเล็กมากเลยนะครับเนี่ยไม่ถึงคืบ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าหวายหูบิดมาเข้ากับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เอ่อเจ้าของสวนที่เขาให้มาเนี่ยเขาเรียกว่า ตั้งชื่อว่าอิโนบิ ซึ่ง เราก็พัฒนาต่อเลยครับ เรียกว่าเอาหวายหูบิดมาเข้ากับอิโนบิโอ้โหนึกในใจนะว่าถ้าหากว่าหูบิดด้วยแล้วมีสีลวดลายสเปรดแบบนี้ด้วยโอ้โห สุดยอดเลยครับนี่แหละครับคือความสนุกสนานของการผสมพันธุ์เพาะกล้วยไม้เป็นเห็นรายได้อะครับอย่างที่มิสเตอร์ชลเคยอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวไปทำการผสมพันธุ์กันเลยเอาละครับเช่นเคยครับ สิ่งที่เราจะต้องมีคือเจ้านี่เลยครับนี่ไม้จิ้มฟัน อุปกรณ์หากินของมิสเตอร์ชลเลยนะครับก็คือ เอาไม้จิ้มฟันออกมานะฮะ เพื่อที่จะเอาไปเขี่ยเกสรของเจ้าดอกไม้ เอ่อที่เราจะเอามาเป็นเจ้าสาวสิ่งแรกเลยนะครับก็ ดึงปากเขาออก จริงๆแล้วเหตุผลการดึงปากนี่มันมันผมถ้าผม ดูจากเซียนรุ่นเก่าๆเนี่ยนะบางคนก็ยังอธิบายให้ผมไม่ชัดเจนแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่านะ เอ่อเขาเรียกว่า ได้ดูออกว่ากล้วยดอกไม้ดอกกล้วยไม้หลายๆดอกเนี่ยเราได้ทำการผสมพันธุ์แล้วเท่านั้นเองเพราะว่าผมเคยเปรียบเทียบ ระหว่าง เด็ดออกกับไม่เด็ดออกมันก็ติดฝักเหมือนกันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยเอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาเกสรของเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปใส่เจ้าต้นหูบิดนะครับก็สะกิดเกสรเขาออกมา วางไว้บนมือนี่ก่อน นะครับนี่เหลืองๆเขาหลุดออกมาแล้วเห็นไหมฮะ ก็ เรียกว่าเอาเกสรของตัวเขาเองออกมาก่อน ก็วันนี้ดอกเขาบานสองดอกนะครับเดี๋ยวเราก็จะผสมแค่สองดอกนี่แหละแต่ว่าเราจะเอาเจ้าตัว นี่ หลุดมาแล้วครับ ใส่ไว้ในมือ ตรงนี้ก่อนเลย เก็บไว้ก่อนนะ เอาละทีนี้ เราก็ไปเอาเกสรของเจ้าตัว หวายหูบิดมา เอาละครับได้มาแล้วครับ ท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับเหลืองๆนี่ครับ ก็ เช่นเดิมครับ แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาจิ้มเลยครับ แล้วก็เอาเกสรเนี่ย ใส่เข้าไปเลยครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้าอิโนบินี่เขาจะจะยอมรับเป็นเจ้าสาวตั้งท้องให้หรือเปล่า ก็ลุ้นครับบางทีมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปต่อให้เป็นเซียนก็เถอะครับมันเป็นที่นิสัยไม้เองคราวนี้ครับเราผสมพันธุ์ระหว่างเจ้าอิโนบิกับหวายหูบิดเรียบร้อยแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับเจ้าไม้จิ้มฟันที่เราใช้มาในการผสมพันธุ์เนี่ยนะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนมันทุกครั้งด้วยละครับเพราะว่าพอเวลาเราไปจิ้มเกสรอีกตัวหนึ่งแล้วเราไปจิ้มอีกตัวนึงทีเดียวมั่วเลยไม่รู้ว่า คู่ผสมตกลงเกสรใครกันแน่นะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนเอาละครับ ตอนนี้เราได้เกสรของเจ้า อิโนบินี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เม็ดนะครับเดี๋ยวเราจะผสมทั้งหมดสี่ฝักเลย เพราะว่าผมอยากได้ไอ้หวายหูบิดเนี่ยเอ่อบางต้นมันโตมากมันจะสูงใหญ่ แต่ผมอยากจะได้เอ่อให้มันหูบิดแต่ว่าเอ่อมีสเปซนิดหน่อยเรียกว่าคิดได้จินตนาการได้แต่จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็นี่คือดอกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะให้ เอ่อเจ้า เอ่อ หวายหูบิดเนี่ยเขาเขาเตี้ยเขาเล็กลงมาไม่ยาวเรียกว่าเทอะทะว่างั้นเถอะจะทำหูบิดฉบับกระเป๋าเพราะโดยโดยมากเนี่ยพวกหูบิดเนี่ย เขาจะต้นใหญ่มากนะครับเท่าที่ผมเคยเจอเนี่ย ซึ่งมันก็บางทีอย่างว่ามันก็เป็นปัญหาเนาะ ในการที่เรียกว่า เอ่อเคลื่อนย้ายหรือจะทำ ส่งไปขายที่ไหนเนี่ยโอ้โหมันส่งค่าส่งเนี่ยพัสดุกินหมด อ่ะนี่ครับใส่เข้าไป เอาละ ก็ ไม่ จิ้มเข้าไปโอ้โหนี่น่าจะได้ติดฮะเพราะว่าน้ำเหนียวเหนียวเขานี่เยอะมาก เอาละครับ สี่ฝัก นะครับเราผสมไปสี่ฝัก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับอีก สองสาม วัน แน่นอนครับถ้าเราขยันมากพอเนี่ยเรียกว่าการเป็นนักผสมพันธุ์มันก็ต้อง ต้องเรียกว่า เอ่อ เอ่ออดทนนะครับ แล้วก็ขยันที่จะทำ เอาละครับเราผสมไว้หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกนะอ๋อและที่สำคัญครับอย่าลืมผูกป้ายไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเราเอาอะไรผสมอะไรเพราะพอทำไปเยอะๆมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาจำไม่ได้นะครับถ้าไม่ผูกป้ายไว้เนี่ย ในป้ายก็อย่าลืม เอ่อ ไอ้วันที่ด้วยนะครับ ว่าจะได้รู้ว่าเราทำวันที่เท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ก็หากแฟนๆท่านใด ชอบอกชอบใจนะครับที่มิสเตอร์ชลเรียกว่ามาตีแผ่วงการวิธีการผสมพันธุ์กันเห็นๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะทำตามไปพร้อมกับมิสเตอร์ชลก็สามารถทำได้นะครับแล้วถ้ายังเพาะฝักไม่เป็นก็ รีบมาดูมาทำกันเพราะว่าไม่ค่อยมีใครถ่ายทอดวิชาความรู้แบบนี้กันหรอกครับ ก็สำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับพบกันใหม่ อี พี หน้ามิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีกสำหรับคลิปนี้ก็ หลับฝันดีครับสวัสดีครับ